หยอดความฝันใส่กระปุกออมสิน เอ๊ะ เขาทำกันแบบไหนเหรอ เขาทำกันเหมือนการหยอดเงินใส่กระปุกออมสินนั่นแหละค่ะ แต่ว่าการที่เราจะหยอดความฝันใส่กระปุกออมสินนั้น เราจะมาเขียนเป็นกระดาษ short note เล็กๆ และเราได้อ่านก่อนที่เราจะหยอดลงกระปุกออมสิน การที่เราทำแบบนั้นเป็นการเพิ่มพลังงานบวก สะสมความสำเร็จวันละเล็กละน้อยลงสู่จิตใต้สำนึกของเรา และตอกย้ำด้วยการอ่านออกเสียงดังๆทุกครั้งที่เราได้หย่อนลงในกระปุกออมสิน ทำจนเป็นนิสัยให้มันกลายเป็นเราบรรจุถ้อยคำแห่งความฝันและความหวังลงสู่กระปุกออมสินในแต่ละวันของเรา และเราสามารถที่จะนึกถึงถ้อยคำแห่งความฝันหรือว่าความหวังที่เราปรารถนาให้เกิดขึ้นได้ทุกเวลา และทุกสิ่งทุกอย่างได้ประทับอยู่ในจิตใต้สำนึกของเรา ด้วยว่าเมื่อไหร่ที่เรานึกถึง เรานึกถึงคำเหล่านั้นได้อยู่เป็นประจำ และทุกๆครั้งทุกๆวัน เราทำแบบนี้ซ้ำๆย้ำๆ และด้วยแรงปรารถนาที่เราปรารถนาที่จะให้ความฝันของเรานั้นเป็นจริง ทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นจริงได้ ไม่เร็วก็ช้าอยู่ที่ว่าคุณรักษาสภาวะ ความสุข ความรัก และความปรารถนาดี กับความฝันของคุณ คุณอยู่ในคลื่นพลังงานบวกได้ทั้งวันหรือไม่ ถ้าคุณอยู่ในคลื่นพลังงานบวกได้ทั้งวัน ทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นไปในทิศทางที่ทิศทางเดียวกับความฝันที่คุณจะได้รับได้อย่างแน่นอน เพราะว่าจิตใต้สำนึกของเรานั้นได้ประทับรับไว้แล้ว และจัดทุกสิ่งทุกอย่างให้ประสบความสำเร็จได้ตามเหตุการณ์ สถานที่และผู้คนที่จะเข้ามาเกื้อหนุนในความฝันของเรา เพียงแต่คุณรักษาสภาวะอารมณ์ของคุณ ให้อยู่ในสภาวะแดนบวกได้ทั้งวันและคุณฝึกที่จะเขียน short note และอ่านทุกครั้ง ด้วยพลังงานบวกและพลังงานที่ส่งกระแสแห่งความสุขและความรักลงไปในความฝันที่คุณได้หยอดใส่กระปุกนั้น คุณจะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนาได้ ไม่เร็วก็ช้าอยู่ที่คุณรักษาสภาวะอารมณ์ของคุณได้มากแค่ไหนให้อยู่ในพลังงานบวกจะลืมนะคะ